ค่ะ สวัสดีค่ะ ชยาธนุสรทัศน์ ชื่อเล่นชื่อเฌอเอมค่ะ เป็น เอ็ม ยู ที หมายเลข แปดสิบสอง นะคะ
เราถือว่าเป็นตัวเต็งรู้สึกยังไงบ้างคะ
อันที่จริงก็แปลกใจค่ะ เพราะว่าไม่ได้คิดว่าเป็นตัวเต็ง แค่คิดว่าก็คิดว่าจะมา enjoy เนาะ แล้วก็ทำสิ่งที่เราอยากทำแค่นั้นค่ะ แต่ว่าบังเอิญผลลัพธ์มันออกมาดี หนูก็ดีใจนะคะ ที่เวลาเราทำอะไรที่เราตั้งใจเต็มที่เราออกมาดีอ่ะ มันแปลว่า เอ็มว่ามันก็แค่ prove ว่าแบบสุดท้ายเราความตั้งใจของเราสำคัญกว่าการมองว่าคนอื่นว่าการที่คนอื่นมองว่าเราเป็นคนยังไงอะค่ะ
เราได้เห็นคลิปที่เราตอบคำถามแล้วมีการแชร์กันเยอะมากในในอินเทอร์เน็ตอะเราเรารู้สึกยังไงบ้าง
อืม ก็เอิ่มอันที่จริงก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเป็นพิเศษ มันไม่ใช่ว่าเราไม่ตื่นเต้นหรือเราไม่ดีใจนะคะ แต่เอ็มรู้สึกว่าตอนนั้นอะมันเหมือนมันเหมือนไม่ใช่เราอะค่ะ มันเหมือนเป็นอีกตัวตนหนึ่งที่ flow มากแล้วที่สำคัญก็คือทุกอย่างที่เอ็มตอบไปอะเอ็มไม่เคยได้คิดมาก่อน บางครั้งเอ็มก็ไม่แน่ใจว่าคนในคลิปอะเป็นใคร เราก็เลยคิดว่าเป้าหมายเดียวของเราอะคือกลับไป achieve ช่วงเวลานั้นที่เราเข้าถึงความรู้ดั้งเดิมของเราได้ หรือว่าเราเข้าถึงสติเข้าถึงความจริงใจได้มากกว่าค่ะอืม
ณเวลานั้นคือเราตอบออกมาจากความรู้สึกของเราเลย
ใช่ค่ะ
แล้วณตอนนี้นะคะเราเตรียมความพร้อมไว้ถึงไหนแล้วคะ
เอ่อจริงๆถ้าได้นอนหน่อยก็จะพร้อมกว่านี้นะคะถ้าที่เห็นตอนนี้ก็คือจะอองอองนิดนึง
ก็คือซ้อมหนักเหรอคะหรือยังไง
ค่ะ อ๋อเปล่าค่ะไม่ได้นอนเฉยๆค่ะ
ทำไมเราถึงเลือกประกวดเวทีนี้อะคะ
เออส่วนหนึ่งก็เพราะว่าสิ้นปีนี้มันไม่มีงานนะคะ คือพอหมดโควิดอ่ะเราก็คิดว่ามันจบกับงานนางแบบไปแล้วใช่ไหมคะ ทีเนี้ยถ้าเราจะวางมือเราอยากจะทำอะไรให้มันสุดก่อนหรือเปล่า อะไรที่อะไรที่เราไม่ได้คิดว่าทำเพื่อเป็นรางวัลแบบรางวัล as in รางวัลในอาชีพอะค่ะ แต่เป็นรางวัลของชีวิตว่าจบอันเนี้ยเราวางมือได้เราไปแล้วนะสบายใจ ก็เลือกมาอันนี้ค่ะอืม
เมื่อก่อนเราทำงานอะไรอะคะ
ก็เป็นนางแบบค่ะ
เป็นนางแบบมา
ค่ะ
แล้วก็มาประกวดเวทีนี้
ค่ะ
เวทีแรกหรือเปล่าคะ
เวทีแรกค่ะและเวทีเดียวค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ก็ตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นตลอดเวลาเพราะว่าไม่ชินกับเหมือนการถามตอบเท่าไหร่ค่ะ
พอเห็นเพื่อนๆแบบเจอหน้าเพื่อนๆทั้งยี่สิบเก้าคนเรารู้สึกยังไงบ้างคะแบบแต่ละคนก็สวยทั้งนั้นเลย
ก็รู้สึกเพลินตาดีค่ะเพราะว่าเอ็มก็เป็นคนชอบมองผู้หญิงอยู่แล้วตอนแรกก็รู้สึกเกรงๆนิดนึงเพราะว่าเราต้องอยู่ด้วยกันไปอีกนานแล้วเอ็มก็ไม่ค่อยได้เหมือนได้เขาเรียกว่าไงอ่ะไม่ได้ผูกมิตรกับคนเยอะๆในทีเดียวใช่ไหมคะแต่ว่าพอเราอยู่ด้วยกันอ่ะเราทุกคนก็ค่อยๆเรียนรู้แล้วที่สำคัญก็คือเพื่อนๆน่ารักมากเอ็มคิดว่าการมาเจอผู้คนที่เนี่ยค่ะมันเป็นส่วนที่ดีที่สุดในการที่เรามาประกวด
จากรอบ battle ที่ผ่านมาเรารู้สึกยังไงบ้างคะเราทำดีพอหรือยัง
Battle เหรอคะอันที่จริงเอมมองว่ามันมีมันมีปัจจัยอื่นนอกจากการพูดให้ดีนะคะคือพูดยังไงให้คนอื่นรู้สึกว่ามันไม่โดดจนเกินไปอะค่ะมันไม่ใช่ว่าเอ็มคิดว่าเอ็มดีกว่าคนอื่นหรือว่ายังไงแต่ว่าพอมันเป็นสองคนนะคะแล้วจากวันนั้นน่ะก็เห็นว่ามันมีดราม่าเกิดขึ้นใช่ไหมคะในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าเรายืนกับเพื่อนอะแล้วรู้ว่าบางหัวข้ออะมันอาจจะไม่ได้พูดง่ายอะสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราไม่ไม่อยากจะพูดเพื่อเปรียบเทียบกับคนอื่นหรือไม่อยากจะพูดเพื่อ เหมือนไม่อยากจะพูดเพื่อให้คนรู้สึกว่ามันรุนแรงเกินไปอะค่ะ อีกอย่างก็คือเรื่อง monogamy ค่ะสิ่งที่เอ็มคิดว่าสำคัญที่สุดอะคือคือคือการเว้นพื้นที่ความเชื่อให้คนอื่น เพราะฉะนั้นถามว่ามันได้อ่ามันปังไหมถ้าออดิชั่นมันก็คงไม่ แต่ถ้าถามว่ามันครบไหมสำหรับเอมอะค่ะ มันครบแล้วแล้วมันก็กลมแล้ว ส่วนจะปังไม่ปังคนจะอินหรือไม่อินอะไรเงี้ยมันคือบริบทของสังคมบริบทของคำถาม เพราะถ้าถามเรื่องอ่าคู่ครองคนเดียวเทียบกับประชาธิปไตยอะค่ะ เรามองว่าคู่ครองเอ่อขอขอโทษค่ะ คู่ครองคนเดียวเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติมากกว่าถูกไหมคะเราไม่ได้ว้าวกับมัน อืม
กับเวทีนี้เราคาดหวังไว้เยอะไหมคะ
เวทคือคาดหวังอะไรใช่ไหมคะ
ตำแหน่ง
เอ่อตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังตำแหน่งมากนะคะ เพราะรู้ว่าเราไม่ใช่ type ของเวทีหรือว่า type ของนางงาม เอ็มคาดหวังมากกว่าก็คือ การที่เราสามารถทำได้อย่างเต็มที่ก็คือเราชนะเป้าประสงค์ที่เรากระโดดออกจาก safe zone นะคะมาทำสิ่งที่เราไม่เคยทำมาเปิดเผยและพูดในสิ่งที่เราเชื่อเราก็ไม่เคยพูด ที่สำคัญคือเอ็มคิดว่าการชนะอะไรอะค่ะไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง คนที่ดูถูกเราตัวเวทีหรือว่าเงินทองอะมันไม่ได้สำคัญเท่าเราชนะตัวเองในอดีต หรือชนะความกลัวหรือสิ่งที่มันเหนี่ยวรั้งเราเอาไว้ เพราะฉะนั้นการที่เอมมาพูดแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่เอ่อเคยเจ็บปวดในเรื่องเดียวกับเอมมีปัญหาในเรื่องเดียวกับเอมอะมันสำคัญกว่าการได้ตำแหน่งมันคือมงกุฎที่ไม่ใช่สิ่งจับต้องได้ แล้วเอ็มก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะที่มาติดตามแล้วก็ขอบคุณคนที่คอยส่งกำลังใจให้ ซึ่งแม้ว่าเอ็มจะไม่ได้อ่านครบทุกข้อความแต่เอ็มก็เห็นตลอด แล้วพอเรารู้สึกว่าความพูดของเราช่วยใครสักคนได้อะมันไม่ใช่ว่าเรา become someone นะคะแต่มันคือ เราให้อะไรบางอย่างแบบ we like I giving something to someone มันสำคัญกว่า แล้วก็สิ่งนั้นนะคะมันทำให้เอ็ม enjoy กับการประกวด แล้วก็รู้สึกว่าเวทีเนี้ยมันมีความหมายกับเอ็มมากขึ้นค่ะ
เอาสุดท้ายแล้วฝากอ้อนแฟนๆให้เชียร์เราหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็มันใกล้จะถึงรอบชุดว่ายน้ำแล้วนะคะ อยากจะให้ทุกคนเอ่อดูให้สนุกแล้วก็ช่วยเชียร์พวกเราที่สำคัญคือเป็นกำลังใจให้กับเอมด้วยนะคะ